สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการหัวควยปะนะหัวควยนะครับ
เดี๋ยว
เป็น
ตุเอสอาร์วีครับ
มึงมาไงเนี่ย เกมนี้เป็น Vanguard Premium Tournament นะครับ
ตลกกัน โปรเจกต์ไป
ก็จะมาแข่งเป็นระหว่าง deck jump เจอจัมโอ้โห จัมตามจัมกี่ทีครับ
จำเดียว
กระเจียวนะครับผมครับ
ฮะ
ออกอากาศได้ด้วยเฮียอะตอนตั้งเนี่ยไลกูดเริ่มก่อน
อยากนอนว่ะง่วง นอนดิ
อะไรวะเฮ้ยไอ้เฮียกูแพ้แล้วไอ้สัตว์
อะไร ด้า
เฮียแพ้จริง
โดนกูแซ
มือ่เฮียอะไรเนี่ยเปลี่ยนสองเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมือด้วยมือกูดีกูไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เฮ้ย กูชนะแล้วน้อง มึงแค่มึงจะจำใส่กูได้หรือกูจะจำใส่มึงก่อนดูเอาแล้วกัน
ใจเฮียอะไร
พอจำมาทำครั้งเดียวบ่ไม่จำอีก
เดี๋ยวก็รู้ เนื้อเนื้อขี้
ไม่จีเด็กหนาจังเลยวะ
เลิก กี่เด็กไหนพี่เขาบอกว่า
เออโคตรหนาอะอ๋อ
ผมมีฟอสสิบอันแล้วก็มีกีเด็กอีกประมาณสิบ
ฟอนต์เนี่ยฟอนต์เยอะมาก ฟอนต์ที่ทับทับ
เขาเทิร์นจั่วเลย
ตาย
ทิ้งไซเคิล ไม่มีเฮียอะไรเลย เฮ้ย เฮียกูพ็อกซี่สแตนไว้ ไม่เป็นไรหรอกวะคนดูน่าจะเข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานี่ได้แล้ว เราหัวควายมันก็ทำตัวหัวควายนะ
ถูกถูก
หัว
สแตนนะครับผมมีนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่
มันมันแย่งของกันเขาจะได้
ไลท์ คอล แล้วก็เอ่อผ่านเถิด
อุ้ย คอยด้วยไม่ไม่กด skill เหรอ อย่าบอกนะ
สกิลไม่กด
ไม่มี
เฮ้ยกดก็ได้กดกดเอาดับเบิลกับตา
เฮ้ยเอ้พีจีเอ้ยทำไมวะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เอาไม่ติด ไอ้สัสจั่ว
ผ่านแทน
ไลท์ skill ผู้เริ่มต้นเริ่มข้างหลังเปิดห้าไอเลเซอร์
เฮ้ยผู้เริ่มต้น
หยิบเป็นอันนี้ขึ้นมือ ทิ้งมือไปควิกคิวก็ไม่ได้จั่วก็ไม่มีโคตรกาก
ชาชักวันละที
จริงหรือเก๊
จริงหรือเก๋เก๋หรือเปล่า ทิ้งมือหนึ่งใบเป็นคนเอ้ยอยู่หลังนี่ดิ
แน่นอน
วันนี้จะเป็นนี่ สิบหกตีแวน
ไอ้ยา
คิดจั่ว
เข้ามา
เด็ก ไม่มีได้ซื้อขึ้นมา
ดาเมจเช็ค ฮิลทิกเกอร์
คิดจั่วหนึ่งพันเลย
เทิร์นจู ไฟ
เฮ้ย ไอ้ซาด
ไข่สัตว์ ชิบหาย
ไม่ครบหรอจ๊ะ
อ้า
โอ้โหเด็กจำทำอย่างนี้
ไอ้เหี้ยโอ้กูลืมไปกูต้องไลฟ์พีจีเนาะ สิบห้าเลย
อ้าวสิบห้าเลยปล่อยดิปล่อยปล่อย
ขี้ไปดิโอ้ได้สอง
โอ้โหคมคมไม่มี ไม่มีโอเอสเพอร์กูแต่มันนั่งสามใบ
อ่าโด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 
แซนแอนด์รอแล้วประเด็นคือเริ่มเราได้มาเริ่มก่อนแทน ถ้าจำเขาไปว่าเขาใส่ได้ แล้วกูแคร์ไหม ไม่แคร์ไล่ฮิเซนตุยตัน คอฮิเซน
เฮ้ย
ผสานเวทรวมร่าง วู้
เข้ามา
กลายเป็น สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติ เอฟ
ไอ้รถของกู
สุดยอด มังกร โบราณอีเลเซอร์ดาวนิกเดสเซนเดน ลงช่องแวนการ์ด
เออ
โคตรเท่เลยวะ
อีเลเซอร์
ใช่ Excel สองตัว
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกจำไม่
มึงรู้อะไรไหม
สุด
มึงอยากจำหรือเปล่าตามแค่นี้
<chuckles>
อยากจำไหมตามแค่นี้
ทำไมอยากกูจำทำไม
เปล่าสงสัยเฉยเพราะกูจะโซบัสหนึ่งดึงมาขึ้นมาที่ข้างหน้า
เอ้า
ดึงมาดึงมาดึงมา
ทำไมทำกับผมกับกับผมอย่างนี้
กอโจโอซีวียิงสบายไป
ไม่จำเพราะกูจำไม่ได้
โดนแล้ว สิบสี่ตีแวนเลย
ไอเด็กจำเดียวเอ้ยปล่อย
ยี่สิบตีแวนไม่คิดกูลุก คิดกูจั่ว
ไม่ยันอยู่แล้วเข้ามา
วินได คิ
ขี
คิแวนพลังซ้าย เซคันเช็คนกกระตุ้ย ของคิดเข้า
สองแต้ม
ใช่
โอ้โห
โอเคคิดจั่วหนึ่ง มีหลุมอะไรบ้างตอนนี้ดูสิ
มีไซเคิลใบเดียวบายไหม
ตอนนี้ไม่บายแล้วกัน สกิลโจโอ เอ้ยอืมถ้าเป็นห้าแดมตอนนี้จะเป็นห้าหมื่นโอเคคิดครับ
อืม
แล้วกูแคร์ไหมไม่แคร์
อืม
ซี บี หนึ่ง ลุก ไปยี่สิบสี่
เอาไปไปไปไม่อยากโดนละเยอะไป
อะไร
ถือว่า ได้เลย ไดไคเซอร์แล้วก็ทิ้ง
ตัวเฮียโคตรโกง
จะได้สองฟอร์สใช่ไหม
วัดหนึ่งได้ไง เตียวตายนะ
You are the piece of me ทิ้งเกียร์สามไหม ใจ เจเนเรชั่นโอ้
ไตรเจเนเรชั่น
ไป นะเนชั่น
ก้าวข้ามอนาคตไม่มีสิ่งใดหยุดได้ <laughs> มันตีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแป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 ด
ครบมานี่ขอเลขสองตัวขอเลียหน่อย
เก้าแปด
ฮะ
เห็นวูดเป็น
เก้าแปดโซบัสหนึ่ง
อะไรนะ
แสนหก
โบอีกหมื่นหนึ่งหนึ่งแสนแปดพัน
ไอ้ปันสี่
มาดิ
เอ้ยไม่ต้องโซบัสหนึ่งก็ได้ดีกว่าเพราะมันบูทมันก็ถึงอยู่แล้ว
มันวูดอยู่แล้วพอแล้วบูด
ไป
ไล่กี่คีไม่ต้องถามพลังกี่คีเท่าไหร่กี่คีกี่คี
สองขีห้าไดฟ์
โอเคอะไรโอ้โห ปล่อย อ่ะทำไม
ถัดมึงโดนโอเวอร์ทิกเกอร์แน่ไอ้เชี่ย
เรื่องมึง
เฮ้ยไอ้สัส
เฮ้ยขี้เออเฮ้อ
ขี้ดิ
เฮ้อแตนลุกอ่ะลุกลุก เฮ้ย เป็นเท่าไหร่นะ
หก
ครบละ
หกขี้โอ้โหสบายมากฮิวฮิวฮิวไม่ได้นางแวน
หก ยังไม่ได้กูยืนตี
เช็คดออาจั่วเป็นหนึ่งเซฟ เช็คเอเพอร์เช็คคีตันเช็คคีเช็คนกโอ้โห
โกง
เร็ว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 
นี่มือเฮียอะไรนะบีนี่สามใบนะ
ได้เร็ว
พีคพีค
ไม่มีพีจี
เฮีย แต่กูอุตส่าห์แบบกะรับแดมหน่อยเธอหน้ากูไรนี่แล้วกูชุบหลุมโอ้โหสบายจัดไม่ไม่ได้ชุบไปตายหาก่อน
มึง มึงตัดมึงตัดเป็นช็อตเลยนะ
รับแดมหน่อ
เฮีย
มึงมึงเอา
ย
ขอรับสักแดมหนึ่งอ๋อฮะ
นี้เป็นไฮไลท์เลยสัตว์
ไม่ไม่มีโอกาสได้พูดสไตร์เจเนเรชั่นเลย
เจเนเรชั่น ก้าวข้ามอนาคตไม่มีสิ่งใดหยุดได้
แต่ว่าอนาคต คือจริงจะปิดคลิปตัวนี้ก็ได้แล้วแบบ คนก็สงสัยว่าคลิปไฟที่อะไรเจ็ดนาทีไม่ชัด
เปิดเข้ามาดูคลิปไฟ หัวควยมาทางหัวควย คลิปเข้ามาคลิปเจ็ดนาทีดูเออเอ้ยเพลินดีว่ะเอ้ยแม่งมีจัมมีอะไรเออเท่เท่เท่
เจ็ดนาที
อ่ะครับโอเวอร์มึงตายละแล้วมึง
มาดิเฮีย
โอเวอร์
คีโออ๋อ ตาสว่างเลย
เกมมันยาว
ตาอีกตาเปล่า
มา
โอ้
ไอ้จำเจอจำแม่งมันว่ะ
เออให้ได้จำกูดิ
บอก
ปล่อยให้พี่ใจจำ
บอกไอ้เปอร์ไปทำจำ บอกไอ้เปอร์ไปทำจำมาดิ
โอ้โห เนี่ยที่ทำแกนบูจำ
เออแกนบูจำ
เอออะไรนี่ใจนี่
แกนบูจำบวก
มึง
หมอพ่อหมอกระดูกคืออะไรวะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
มันจำเป็นตัวอะไรวะ
ใช่ ตอนตั้ง
ตั้งเลย
ผมเห็นแต่ตั้งเลยโอ้โหกูได้เริ่มหลังอีกแล้วไอ้น้อง
ตาตื่นตาตั้ง
เอ๊ะ
เอ เอโดนกู เปลี่ยนสาม
โอ้ย เปลี่ยนไปเป็นรัก
รักจนหมดหัวนอน
ไม่ เป็นสี่
ได้เพลอ หาเพียงแค่เธอ
ชิบหายได้เฮียครบนะแต่อืม
เอ๊
มันครบนะแต่กูได้น่าจะได้ไรวะ
เกตมันไม่มีเกตหนึ่งเอาฝั่งตรงข้ามไปบายวะ
ทำทำไมวะ
ไม่รู้
แคนมึงอะนะ
แคนมึงอะ
มีเว้ยแต่แต่ skill มันกากอะต้องทิ้งมือหนึ่งด้วย เชิญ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 
อ่าสัจจัว เอ๊ะคือเฮีย อ่าไซเคิลไซเคิลทิ้งกัน
อยากได้ไซเคิลบ้างอะเคเคแล้วแม่หน่อย
ไม่
ไซเคิลแข่งกูว่ากาก
ไม่ใช่ตอน
เฮ้ยไอ้ซาด
ไข่สั่น
กรืดกรืดกรืด
เอ๊ะ ขึ้นมือ
ผีโคตรสมจริงอ่ะ
ฮะรู้ได้ไงเนี่ย
ดูดิ
ยัง
แปลก
ผีเห็นผีอ่ะตรงเนี้ย
ๆอะไรฮะอะไรเห็นเลยนะ
กูบอกเลย
นะครับ
ผีเห็น
อะไรนะ
อะไร
ผี
โอเคโอเค
อะไรหีเห็นหีเลยพี่
กูว่าซีโกสอ่ะ
เอ้ยเฮียอะไร
ผ่าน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 จบต่อ
จัวเอ้ยกูโจคอมโดนกูเฮ้ยเปิดได้เลเซอร์
เอ๊ะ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 
ไอ้ติดเลเซอร์วะไม่ติดนะ
ตัวโคมโอ้
เฮ้ยเฮียอะไร
เอ๊ะ
ทิ้งอยู่นี่ แปลกๆว่ะบัตรสิบเสลิงเนี่ย ทิ้งหนึ่ง ทิ้งเป็น ให้เธอกับเขาและทิ้งเราไป แปดตีแวนกักแดมทำไมเอ้ยอยู่ข้างหลังไหมเอ้ยอยู่นี่ถูกแล้ว
เนอ เนอเกิด
เช็ค นี่เลยเจ็ดหนึ่ง
เช็คคี
โอเคเก่งกันเลย
เธอจั่ว ไลท์เลยไคซาโด คอ
เฮ้ย สุดยอดถึงน้ำติดรวมตัว รวมตัวกันกลายเป็น
รวมพลังหุ่นยนต์ตามมิติ เออเออเออ
กลางทำเหี้ยอะไร What? เป็นตัวอะไรครับจะบอกนะว่า
ได้ ได้ ไล่ เด
ไม่เอาไดไคเซอร์มาน้อง
ไม่มีโดดอ่ะ
อ้าว โอเค ที่แม่งโดนแล้ว
อยากโดดนะอยากโดด
สุดยอดหินน้ำติ ได้ ไล่เนอ
ไอเอ อ
ที่พูดถูก
ตำรวจ ตำรวจการเวลาและอวกาศ
ตำรวจการอวกาศ โคโนเจกดา
โคตรตำรวจ
ฮะ
ฮะ
นะ
เบสวะอ่ะทิ้งเลย เอาฟอสสองอัน ไอแวน
วันหนึ่งสองอัน
เสียวเสียวเสียวบาสหนึ่ง โซบาสหนึ่ง เปิดเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อ่ะเจ็ดสามขึ้นมือ
ที่ไปแล้วนะ
ฮะ
กี่เปิดกี่ใบนะ
เปิดเจ็ด
โอเค
เป็นห้าหมื่นสาม สองคิสองได้ตีแวน
โอ้ยปล่อยเลยมาเฮ้ย กูที่ไหน
โอเวอร์นะ
เออมึงคีโอเวอร์กูก็ตามนี่แหละน้อง
เข้าไป คิ
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นๆพี่ชายค่อยค่อยคุย
มึงรู้มึงเชื่อไหมกูว่าโอเวอร์กูว่าโอเวอร์ว่ะ
คุยกันได้ <laughs> อย่าอาจจะยัง เย็นๆ
กูสัมผัสได้อะมันแบบมันมีออร่าแผ่มาจากการ ไม่มีไม่มีไม่มีกูกันนะ
เอ้ยเอ้ยรอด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 
เฮ้ย
เอสเพอ
ตามแล้วตามแล้ว
ดอจั่ว ไอ้นี่ไม่มี เอ้ยผ่านนะ
ออร่าเกเซอร์ดากอน
ไม่มีไม่มีดำให้จำใช่ไหม
ผ่านแล้ว ไม่มีเดียว
โอเคแตนแอนเดร
มีเดียว
โอ้โหโดนกูไลท์ตุยท่าน คอฮีเซนสกิลแล้วละสกิลเกตศูนย์
ว่าทำไมทำไมเกียร์สี่ของ
กูโต
คันซากิต้องชื่อออร่าเกเซอร์ดากอน
อ้าวเขามีออร่าเขาไม่ได้อาบน้ำไง
ไม่รู้ดิ ชอบมังกรนะ
มึงเห็นไหมล่ะว่า bro farming aura
ขอละฟาร์ม ไม่อาบน้ำ
เออแม่งอันเนี้ยแม่งอะไรนะ
เนี่ยคันซากิแม่งแบบ bro aura farming จัดๆอ่ะ
ตัวแม่งออกมาเป็นการ์ดเลยอะ
แม่งออร่าฟาร์มทุกฉากอะไอ้เหี้ยแพ้ปุ๊บแม่งขี่ม้าลงตึกนี่ออร่าฟาร์ม
ไอ้ฉากนี้ได้ไม่แบบโคตรควายคิดได้ยังไงวะ
ใช่ไหม คือแม่งโคตร aura farming อ่ะ bro อ่ะ bro คุกอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่สัส
เออแม่งเทระเบิด
เดี๋ยว
ไม่ใช่เทธรรมดาเทระเบิด
ระเบิด
เทระเบิด
ไปเลยเว้ย
จั่ว เฮ้ยขี้คอนี้ไม่ได้อ่ะโดนแล้ว
เหี้ยขับเครื่องบินเท่ระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอนี้สกิลมึงกับกู ใบมือคนละใบแล้วจั่วหน่อย
ไอ้สัตว์บายมืออีก
กูใบเอสเพอร์เลยไม่ได้ใช้ แต่ปันกูสั้นแล้วกูโจเอสเพอร์คมครับ
อ่าบาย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 ขี้ยาจัวจัวขึ้น
นี่บวกห้าพันเลยเห็นการบรายเลยเลยก้าวข้ามอนาคตคอนี้
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ติดหัวด้วยสิบสี่ตีแวนเลย
มึงไปเอาเพลงช่องเข้ามาแล้วมึงก็ตัดท่อนเนี้ยมาใส่ดิ
เดี๋ยวไปขอเดี๋ยวไปขอให้
แบบไม่ขออนุญาต
เฮียอะไร
ช่องช่องใครวะ
แล้วไอ้เหี้ยสิบสี่อะไร ไอ้นี่ไงเอ่ออะไรนะ
ช่องกูแซทีพีอินเสิร์ตกันอินเสิร์ตขึ้นคนตัดอินเสิร์ตขึ้นนะนี่
เซนเซอร์ด้วยไหม
ซี ที พี
แซทีพีเออ
ได้
สี่ตีแวน
ไม่กาดสิบสี่ เอ๊
ไอ้ได้ไอเซอร์ ยี่สิบตีแวน
ได้
ไอ
ได้
เซอ
เออ
ร์
ไม่กาดไม่กาดตายก็ตายก็ว่า
ฮิตจั่วน่ะ
เรื่องมึง
ไฟลุงน่ะ
เรื่องมึง
วินได้ นี่โดนกู ฮิแวนพลังให้
โอเวอร์โอเวอร์ไปเลยโอเวอร์ไปเลยโอเวอร์ไปเลย
แน่ๆกูได้กิน เฮ้ยอีเซนไม่มีนะของคิดไป
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไดดัมเปอร์เฮ้ยใส่เกินอ่าวอย่างนี้โดนกูจั่วฮิตจั่ว
เฮ้ย
แล้วก็สกิล
เอ๊ะ
เออมีหลุมกี่ใบจ๊ะ
สามใบเอาไว้ไหน
สามใบโอ้มันต้องใบอะไรเงี้ยนะแต่แต่ สกิลโจโอไม่ตกทิกโดนกู ซี บี เป็นไม่ใช่เอเซอร์ ลุก สิบสี่ตีแวนขอห้าบอล
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
ไม่ว่ากับใคร
เข้าใจ
เข้าใจไหม
ไหม
ห้าบาทจ้ะ
จีการ์ดมันขอทั้งสองฝ่ายเป็นเกียร์สามป่ะ
ก็ใช่ใช่ ก็ก็จดจิกาได้
อ่า อ่าห้าพันห้าพัน
โอเค อันนี้ตียี่สิบสี่ อ๋อหมื่นห้า
อ่ะจีการ์ดจีการ์ด
เฮ้ย จบแล้ว
เฮ้ยใคร
มันเก็บมันเก็บอะไรลงไป
ไม่ได้เก็บไอ้สัตว์กูจะโซบาร์ออก
อ๋อโอเคเฮ้ยโดนกูบายเพิ่มอะไรงั้นนะระวังนะ
เอ้ยอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
โดนกูก้าวข้ามอนาคต แต่ก็ผ่านเลย
จัว
Format อะไรวะเนี่ย
ทิ้งเลย
เงียบไหมพี่
สไตล์เจเนเรชั่นก้าวข้ามอนาคตไม่มีสิ่งใดไป
อนาคต เฮ้ยเดี๋ยวอ้าว มึงดูอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เห็นเปิดไอเรียเว็บแคมแป๊บหนึ่งตกใจหมด
เออ อันนี้กูตีเท่าไหร่ สี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปด
ตีหูบนเจ็ด
เก้าแปดแล้วก็บวกอีกห้า แสนสาม
เฮ้ยบ้า
ไอเนี้ยสวัสดี YouTube ยัง
ฮะ
สวัสดี YouTube ยัง
สวัสดี YouTube
สวัสดี TikTok ด้วยสวัสดี
เอ้ย
TikTok ด้วย
สวัสดีครับทวิตเตอร์สวัสดี
ดีบอกด้วยเหรอ
OnlyFans ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เออเขาลงทุนสองพัน
แสนสามพันสามคิห้าได้
ลึกธนพันธ์ลึกมึงพีจีแล้วก็
นี่เขาถ่ายคลิปอยู่นะคุณรู้ไหม
สวัสดี
พีจีที่นี่
อะไรนะ
สกิล
เขาถ่ายคลิปคอนเทนต์เล่นพรีเมียม Discord
แล้วกูเสพ เสพสกิลโซหนึ่ง
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยว่า format อะไรวะเนี่ย
โซหนึ่งใบมือคู่หน่อย
พรีเมียมพรีเมียม
ใบมือสองคนดิ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กูบังคับกูบังคับ
บ๊าย
เฮ้ยกูบังคับบายกูหน่อยบายหน่อยเฮ้ยดื้อทำไมเนี่ยเป็นที่
บ๊ายบาย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
พอ
อะไร
เออไว้
พอแมทอะไรมึงเห็น
คือแบบ
สไตล์ตรงหน้าแวมไหมเนี่ย
อ่ะพีจีพีจี
ใช่ไงก็ใช่ก็เห็นแล้ว
ห้าได
เออมาเถอะ
เหี้ยกีกู
ห้าไดห้าไดเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แตน พลังล่าง
เหี้ยดีเพนการ์ดไอ้สัตว์
สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ลูกนี้ก็ปล่อยดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยห้าไดมึงได้สแตนไปเดียว
ไม่เป็นไรพี่กูเห็นภาพที่มันชินแล้วไอ้เหี้ยภาพเนี้ย ผ่านไหม
ได้ห้าได้ไปทำไมวะ
ผ่านไหม
ผ่าน
สิไม่เป็นไทยกันเปล่า
แอน แอนดรอ ลงไปแล้ว
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เรื่องไหนห้าไดได้
ไม่ผ่านเอ้ยไม่ผ่านเนาะ
เลย
มาดิ
ยังไม่จบแค่นี้หรอก
เฮ้ยเฮียอย่าบอกว่าจำเป็นสุดยอดยานมิติได้ยูชาลิเวอร์
รีเวิร์ส โดนกูฟ้าหนึ่ง
เฮียเกี่ยวตูดเลย
เป็นเท่าไหร่ สี่สามบวกกับอีกหมื่นหนึ่งห้าสาม ไหลหนึ่ง
ทีเดียว
ใช่แล้ว
ปล่อยดิน้อง
เออฮิวนี่
เฮ้ยยุ้ยฝีมือเนี่ย แล้วคม
ฟื้นฟื้นฟื้นเอ้ยกาตก
แต่ไม่เช็คดอจัว
โอ้ยประตูหนีบ
ดอ
ตีไปอะไรวะ
นี่ใคร
ครับ
ก็
ครับ
ผ่านไหม
ก็ประตูหนีบ
ผ่านเลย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 
เก็บดอก
ฮะ ไล่ Sweep the command the dragon Excel the two อิชิไมเดโร
เนียงเหี้ยอะไร
ฮะอ่ะก็ ติดจำไง จำเดียว
เขียวดำ
กี่ทิ้งไตเลย
ไม่สำเนียงเหี้ยอะไร จะไม่รู้ของมันจุฬากุ้ง
เอ้าพี่พี่ไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
พี่ไม่เคยเห็นคน
ไม่อย่างนี้แน่
<laughs>
พี่ไม่เคยเห็นคนอีสานพูดพูดภาษาญี่ปุ่นเหรอ
เออ
พูดละ
เออ
คอ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เหรอ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ที่เป็นแก๊งอาคาซึกิอะแสงอุสาพูดอีสานกันแก๊ง
อ๋อ อันนั้นแสงอีสานเปล่าพี่
แสงอีสานอะ
อีสาน
ตอนเบอร์สกิลโซหนึ่ง ก็หงายจีหงายเป็น เพราะว่ากูนะ จะเปิดประตูไปสู่อนาคต ก้าวขับไว้
หาเพิ่มได้สามใบ
ใช่ กูเล่นกูฮะกูเล่นสวิงประมาณนี้สัส ใบกี่ใบจ๊ะ
อ่ามีมีแค่เจ็ดใบอ่ะ
ฉันมีแค่เธอกับฉันอยู่ด้วยกันราชวังของเรา
ก็ได้จั่ว เฮ้ยหมดที่เลย
กูโจหนึ่งใบมือหน่อยใบหนึ่ง
ไป
เยี่ยมมากมัน แต่นั้นสกิลที่ประมาณบอกว่าเห็นการบายใช่ไหม
จานยาน
ซี บีหนึ่งโซหนึ่ง
กัน
คอโซหนึ่งใบ คอเป็นที่อะไร คอนี้
ร้องเพลงไง
ยี่ตีเก้าพัน
ไม่เคย ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคยเจอไม่ทัน
ดีกาลาดอะไร
เจอแล้ว ก็ดิ ตรงไปแล้ว มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดเวฟ
อืม
สิบสี่ที่แวนขอห้าพันดี
หกสิบเวพ่อ
ขอจับหน่อย
กูไม่ป้องกันอยู่แล้วกูคนจริง
เป็นคนจีนเลย
ไม่ตกอ่ะ
อ้าวโดนโดนนี่โดนนะ
หรือคง
หรือคงจริงเหรอ
ชีเป่าใช้โล
ว่าก็คงเหมือนกัน
ช่างมังเฉย
กูรู้สึกว่า ถ้าถ้ามึงปล่อยครั้งนี้มันตกเป็นสแตนเว้ย
เองเองทั้งปีลาลา
โอนเฮียอะไร
ลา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 เฮงเฮง
ลาลาลาเอง
อุ้ยแกบนอะไร
เก้าพันไม่เข้าเก้าพันไม่เอ้ย
สิบสี่
เออ
มีแต่มีแต่พวกแก่ๆเออ
เห็นใบหนึ่งรอบ
ไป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 
เฮ้ยสิบแปดหมดแล้ววะ
เอ้ยโอ้ยไป
เฮ้ย
อ้าว
เนียซานโต๊ดบ่นแล้ววะ
ทำมาหากินในเมืองไทยอ้วมีเมียสวย
โซจั่ว
อะไรนะ
ไอเนียซานโต๊ดบ่นแล้ววะ
จริงจริง
ลูกสาวด้วยกันสอง
ไอ้พวกแก่ๆเหี้ย
สิบแปด
อ้าว
เหมือนมึงเด็กตายเลยไอ้ควาย
ตีแวน
ฮะ
เหมือนมึงเด็กมากคนอื่นเขาก็เรียกมึงพี่เมียพี่เมียกันหมดอ่ะ
อีสวยทั้งคู่อีหนูหน้ามอง
อ๋อ
สิบแปดตีแวนขอหมื่นหนึ่งอ่ะ
กูดูโตไง
มึงก็แก่ นะ
อ่ะหมื่นหนึ่ง
หน้ามึงแก่ไปเนาะ
อ้าว
เออหน้ามึงแก่เปล่า
อันนี้ตียี่สิบ
กูหล่อ
ขาดตัวสกิลเอสเพอร์โซหนึ่ง
กูหล่อเฉย
ลุก หล่อเฉย ยี่สิบตีแวนฮิตจั่ว ฮิต
หล่อข้างกล้วย
อะ
อ้าว
ยี่สิบเท่านั้น
ไอ้กูอยากเล่นแวนดีอ่ะกูแต่กูอยากเล่นกับผู้หญิง
ใช่
อ้าว
เฮ้ยน้องคำพูดมึงโดนอัดเลยที่สาธารณะนะ
อันนี้อาหวัง อันนี้คืออาหวังนะแล้วลงดิจิตอลฟุตลองชีตด้วยนะอันเนี้ย
เออ
โอ้
เนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้ห้าพัน
ย
เอาจีกา
อันนี้คือ
ดิจิตอลฟุตฟิต
ดิจิมอนฟุตลองชีตอ่ะ
ไอ้เหี้ย ดิจิตอลฟุตฟิตใส่กูอีกแล้ว
ดิจิดิจิมอนฟุตลองชีตต่างหากน้อง
เออ
โทบาสแล้วภูเก็บได้ถึงสองใบขึ้น
โทปาร์ตที่เป็นแมวของสีเหลืองไหม
ไม่ใช
นั่นโท่ฟ้าที่มันลงมาเปิดห้าไม่ใช่
อันนี้มันออกเท่าไหร่วะ
ออกนะที่
ยี่สิบ ยี่ห้า
ที่ห้าสามสิบ
สามสิบ
สี่สาม
สี่สิบ
เฮ้ยที่การสุดโกงไดเมนมาแล้วไอ้เหี้ยโคตรเอาเปรียบชาวบ้าน
เป็น อันนี้อันนี้อันนี้มีละมีละ
มาแล้วครับ
ดำ กูเข้านะ
เออ
กูเข้านะ
เอ๊ะแล้วกูจะไก่ที่นี่ทำไมวะวันนี้มันจะเป็นยี่ห้าสามแปด
ไม่มันสองได้ไงถ้ามึงไม่ไกล
สามแปดสามแปดก็สองไดเอ้ยเข้ามาเหอะสองไดอะมึงอะไรไม่อร่อยจ้ะ
ได้ ไม่มี ไม่มี
โอเวอร์
ไม่มี
เออ
สกิล ซี บี เอ้ย ซี บี เอานี่เลย เอสพาราเดีย
ซี บี ดี
ลุกคือ สิบสี่
ลุกคือคือเหี้ยอะไร มึงคนไหนเนี่ย
คนอีสาน
สิบสี่ดี
เฮ้ย
แปด
แมน
อีสานแล้วมันทำไมวะ
มีอะไรพี่
เฮ้ย
อีสานเป็นได้
อีสานก็ดี
ตลกเห
ไหน
ลาบอร่อย
รอ อีสานแล้วมันตลกเหรอเฮ้ย
โอ้ไม่ตลกไม่ตลก
คนอีสาน
ไม่ตลกแต่ตอบกันตลอดสิบเจ็ดตีแวน ฮิตจั่ว
เจ็ด
เจ็ดขอห้าพันเอง เอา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 เกสามมาไอ้น้อง
เฮ้ย รีดไถเงินอะไรขอห้าพันอะไรเฮ้ย
โซจั่วโอ้ขึ้นยังไงสิบแปดขอหมื่น
ดูไว้นะครับ NineMeow เป็นคนอย่างนี้
อ้าว ไม่เป็นคนอีสาน
ห้าพันห้าพันเอ๊ะ
ไม่ได้คนอีสานตัวจริง
สิบแปดสิบแปดเลยเหรอ
ก็ก็อยู่ Excel อะ
เออฮะ
หมื่น
สิบแปดขอหมื่นเออว่ะ ไป
เฮ้ยยากมาลงไป ผ่าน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  อยู่ด้วยกันเดินนาชบาของเรา
ตัว ช่วยเกียร์สามเนี่ย ไม่ใช่ อาทิ้งเลย
เออว่า
เฮ้ย
ก็มีเกียร์สามแล้วนี่ทำไม
มา
เฮ้ย
โอ้
I know you belong in God
ทำไมยังใช้ ตัวนี้อีกอ่ะ
มันเท่
เพราะว่าผมผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีแต่สลัด
จิ้วอีกเด็กหนึ่ง
ไม่ อัดหมดแล้วมันเบื่อเล่นไม่ได้
เฮ้ยทำไมอ่ะมึงสี่ไดกับศูนย์ไดเลยเว้ยไอ้น้อง
จะฟักอัพเหี้ย
เอ้ยตีสองทีเลยนะเว้ย
สามห้า แสนแปดแสนแปดพันละอะแสนแปดพันบาทหนึ่งเอ้ยบาทหนึ่งเฮียอะไรแสนหนึ่งนะ
อันหนึ่งอะไรไม่มี เฮ้ยยุ่งไงเจ้ามึงกูดิ
แสนแปดพันสามขีห้าได้
ให้เลยให้
โอ้โห
พี จีขัดตัว
สองขีสองขีห้าได้สองขีห้าได้
พีจีพีจี พี จี
สอง
เตะการ์ดเตะการ์ด
ไม่มีไม่มีแต่การ
กูเตะได้นะน้อง
ห้ามเตะได้เหรอ
มันยัดสแตนดิเกอร์ไป
กูยัดไปแล้ว
แล้วอ้าวแต่อะไรนะอะไรนะแต่อะไร
ยัดสแตนดิเกอร์ไป
นะขออีกที
stand stand trigger เฮ้ยมาหนึ่ง stand ขอจั่วคืนก่อน
เฮ้ย โอเคอันนี้มึงเตะการได้ถ้าจะเกินสาม
ตัวเกียร์สามเหี้ย
กูมีห้าไดถูกไหม
ใช่
นี่คือกูต้องกลัวไหม
มึง
พี จีไหม
มึงต้องกระจกน้อง
แล้วมึง
กระจกเพื่อชีวิตรอด
ไม่มีอ่ะอยู่เด็กอื่น
โดนกู
พี จีขอเกรดสามพอ
มึงดูใบแรกเลยมึงมึงดูใบแรก
เฮ้ย
มาเออ
เลยเกรดสาม
กูให้เลยเฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
อ้า อ้า
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไง
เฮ้ยอย่า
สองได้ที่สองดู critical trigger
เหี้ยเหรอเฮ้ยเหี้ยยี่นี่หัวกองไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยี่นี่หัวกอง
ได้ที่สามได้ที่สาม critical trigger ไม่มีอะไรโง่ไม่อะไร
ไอ้ไอ้
ไม่ไอ้เหี้ยสองใบแรกนี่มึงตัดไฮไลท์ได้เลยนะ
สี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอีดอ
ถือว่าโกงนะแน่
โอ้ยโดนดอยโห
สามแดงจัด
เหี้ยโดนดอยแล้วนี่
โดนดอเลยเหรอ
เอาตกแดมท้ายซอยสาม
ดอจั่วเฮ้ยอะไรเนี่ยขี้ตายเหี้ย
มึงอยากรู้เลยไหม
อะไร
กูกูจั่วโอเวอร์มา <laughs> ไม่กันได้เลยโอเวอร์
ไอ้สัตว์เอ๊ะนะก็ยังเตะได้เลยกูนึกว่าถ้ามึงเช็คจะโอเวอร์มาแล้วมึงเช็คไม่ได้เกรดสามเลยนี่หาไอ้
เอ้ยเมื่อกี้ยังเตะได้อยู่ถ้าถ้ามึงกัดสองใบอะแล้วกูเช็คโอเวอร์อะ
มันมีไดไคเซอร์ตัวหนึ่งไง เหี้ย ไม่เป็นไรเว้ยกูก็จบโอเวอร์เหมือนกันไอ้เหี้ย
เตะไม่ได้ละ
ตีเป็นแสนเตะพีจีได้เอาเปรียบชาวบ้านจัดจัด
เด็ก เออเด็กอะไรเนี่ย
แบนไปเลยแบนไปเลยเฮียกูได้เปลี่ยนแคร์เล่นเลยไหม
เอ้ยจะแบนทำเหี้ยอะไรเหี้ยลิมิตเหลือสองใบมันนะอ่อน
เหมือนในกลุ่มในในกลุ่มดราม่าที่เขาตั้งโพสต์อ่ะควรโดนแบนไหมครับสแตนดิเกอร์
ไอ้เหี้ยแบนทำไมวะ
สแตนเลยนะพี่
เอ้ยเฮียไอ้ stand trigger นี่ควรโดนจริงเมื่อวานกูเล่นแวนจีอ่ะไอ้เฮียกูโดนรูอาร์ได stand stand อ่ะไอ้เฮียโคตรเอ๋อ
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่เขาหมายเขาหมายถึง stand stand trigger เตะกาของไดเมนอ่ะ
คนละคนละที่กันเลย เออ
โอ้ไดเมน
ที่
ไม่
นี่
แบบว่าแวนแวนติดเบิร์ดยัสโซอ่าตอนแวนตีโจหนึ่งแล้วก็ได้ถ้าได้เจอเกตสามโซบัสเตะกา
ชอบอ่ะ คือ
กูเลยนะสแตนเตะกาเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบนหรอกเพราะแม่งยัดที่ไรอ่ะแม่งเจอแต่เจอแต่ trigger แม่งมายัดเจอแต่ normal เจอแต่เกรดสามรู้สิ
แล้วก็นี่เมื่อกี้ไงเหี้ยเจอเกตสามอะไรเหี้ย
ไม่ไอไอคลิปไอ
แตก
ต้องเล่นต้องเล่นให้ครบสูตรด้วยนะต้อง
แบบไอเกมแบบเมื่อกี้
ต้องเล่นครบสูตรด้วยนะ ต้องเล่นเป็นไดไลเนอร์ แล้วก็สไตล์เอแกนล็อก
เอ
แล้วก็ยัดเป็นไดสลัดสองข้าง
เอ โอ้ย
แล้วก็อ่า
โอ้โห
เธอเดียวสามบาท
ทิกเกอร์ครับ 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 เกตสองครับ เกตหนึ่งครับ
จริงจริงจริงกูให้เลยให้ พี จี มาใบเดียวพออ่ะมึงก็มาเหอะเฮียมึงเข้ามามึงก็สองคีเรื่องมึงมึงไม่เจอ trigger ไม่เจอ
ลุกลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นมา
trigger จริง
ลุกขึ้นมาตีอีกรอบโดนปากระจกใส่
รู้ไหมเล่าอ่ะมึงเอาจีการ์ดไม่คิดไปเรื่องมึง แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรายการเด็กคอกชนเด็กคอกแล้วนะครับก็มันมาเยือนพรีเมียมแล้วนะครับสำหรับรายการที่นี่
เล่นต่อ ครับผม เด็กคอกวัวปะทะเด็กคอกควายครับ
เด็ก เด็กหัวแถวไม่มีมีแต่หัว
เมื่อไหร่นายเหมียวเล่นในกัวแถวครับไปดูข้องไปดูช่องอื่นมันช่องตัวเองไม่น่ามี
เออ ไปดูเลยครับ
ไปดู
ช่อง ดี ที เออ
ไม่อ่ะยังไปดูช่องออสุเอ็นอาร์พีได้นะครับมีอันนี้อยู่มีคลิปโฮเทลอยู่แต่กูโดนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแพ้เลย
เตคอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ฝีมือผมกลางนะ ผมเล่นแต่เมตา
หัวแถวไม่หัวแถวอะนายเหมียวเล่นยูแล้วโมนิเกอร์ชิบหาย
แน่นอนกูเก่ง ก็มันได้เช็คครั้งนี้แล้วพี่
เหี้ยตกแดมทิกไดฮิวตกแดมทิกไดฮิวไม่หยุดเลย
จริงจริง ตัดง่ายดี
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยาก
ชอบ ฉันอยากขอ
ประหยัดตัดจาก
เธอจำฉันได้
ขอให้ฉันได้เธอหรือเปล่าขอให้ฉันได้กับเธอหรือเปล่า
อยากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า
ที่รักเราเรานั้นรักเธอ พอเดี๋ยวไปคลิปไปคลิป
มึงมั่ว
<laughs> เจอกันครับสวัสดีครับ
<laughs>